ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีกับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิ่งที่พี่น้องได้ยินอยู่นี่เป็นเสียงเขาเจ้าแห่ข้าวพันก้อนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นบุญผะเหวดเขาเจ้าพี่น้องผม บุญเดือน 4 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อนี้แปลกใจมีรถแล่นมาเสยพี่น้อง เอา ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมีคือเก่า เหมือนเดิม มื้อนี้ออกมาตี 3 กว่าเลย เขาเจ้าแห่ข้าวพันก้อนอยู่หมู่บ้านข้างเคียง หมาเห่าเต็มอยู่พี่น้อง แห่ข้าวพันก้อน แห่ข้าวพันก้อนเขาสิแห่กันประมาณตี 3 ตี 4 นี่แหละ แห่อ้อมบ้าน ตีกลองยาว ถือขันข้าว โอ้ย เป็นตาเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวมีว่าเบิ่งบ้านบ่าวมีก็ต้องมีล่ะ คันเพิ่นแห่ ปีนี้เพิ่นสิเอาบ่เอาเนื่องด้วยโควิดก็บ่แน่ใจ ขออนุญาตพี่น้องผม เอา ต้องไป แล้วก็ขออธิบายคลิปที่นำหาหนูอยู่ป่าปอด หาหนูมา 7-8 ปีเด้พี่น้อง สิบ่าวมียิงแล้วว่าบ่ถืก คือว่าตั๋วหมู่ไปหานี่มันบ่แม่น บ่าวมีค่อนข้าง คือ 100% นี่ถืกแน่นอน แต่ว่าหนูมันตัวใหญ่แล้วบ่าวมีบ่ได้เล็งหัวมัน เล็งเป้าใหญ่ คือว่าธรรมชาตินี่ หนูนี่คันวื้อถืกหัวนี่ดิ้นแม่นบ่พี่น้อง แฮงดิ้นแฮงใดแฮงซี่ลงไอ้ปอดดี บ่าวมีมันคือว่าสิตกนั่นล่ะ ยิงมาโดน พอวื้อแล้ว ตับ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  วนอยู่ป่าปอด คันหนู คันเฮายิงบ่ถืก คือว่าเฮาวื้อกะโพกบ่ถืกนี่บ่ เงียบหาย ว่าแม่นสายลม ส่ำเห็นผีคือว่าล่ะพี่น้อง มันเงียบไปเลย จั่งใดก็หาบ่พ้อ บ่ไร้ร่องรอย บ่ฮู้ร่องรอยพร้อม แต่ว่าเฮายิง เฮาวื้อถืกเนี่ย มันสิดิ้น จั่งใดมันก็ดิ้นพี่น้อง ตับตับตับ ตำปอดอยู่หั่นละบาดนี้ ตำไปตำมาพี่น้อง มันมีช่องให้มันลง มันลงเลยเด้ ลงในที่นี้หมายถึงลงใต้น้ำ บ่าวมีคิดว่าจั่งซั้น บาดนี้การหากะแม่นส่วนหนึ่งพี่น้องก็เว้าถืกอยู่ คือมันเป็นสาเพิ่นนำเด้พี่น้อง มันบ่แม่นสาเจ้าของ สิไปฮื้อปอดขึ้นมาจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นสิหาว่าเฮาไปลักปลา อันนั้นก็ซวยไปเด้บาดนี้ ติดคุกติดตารางเด้ ใจบ่าวมีก็ว่าอยากให้น้องค่อยๆ เปิดปอดนั่นล่ะ บ่ตีบริเวณ ตีวง ตีวง เปิดเบิ่ง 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 จัก 4-5 เมตรอ้อมแล้ว โอเค ถ้าบ่มีก็คือจบนั่นนะ ไอ้สิไปเบิ่งอยู่ใต้น้ำมันบ่ได้พี่น้อง มันเป็นสาเริ่มๆ ลงไปแนวนี้แล้วมันลิบหัวพุ้นเด้ นี่ๆ มันสิเป็นลักษณะนี้ลงไป นี่ นี่ สรุปลงไปจั่งซี้ มันสิบ่สักลงไปจั่งซี้ คือว่าตื้น ท่วมหัวแน่นอนจั่งซี้นะ ก็ล้มเลิกภารกิจไป จั่งใดตายแน่นอนพี่น้อง หนูตัวนี้ เพียงแต่ว่ามันเสียดายมันตัวใหญ่ บ่าวมีลงคลิปแหน่บ่ลงคลิปแหน่ ไปตามอยู่เกือบ 3 เดือนตัวนี้ เป็นรองแค่ตัวอยู่กอไผ่ที่เฮาบ่ทันได้เท่านั้นเอง ข้อพลาดของบ่าวมีคือ แม่น ถ้าเล็งหัวแล้วก็แล้ว ถืกหัวอย่างน้อยๆ ดิ้นมั่วดิ้นได้ ไปซาวหางอาจสิทัน หังคิดว่า มันคิดบ่คือกัน ปกติยิงเป้าใหญ่จั่งซี้ยิงแล้วมัน คือว่าวื้อแล้วมันอยู่นั่นนะพี่น้อง มันสิคิงนิ่งเลยนะ อันนี้มันนิ่งแล้วนิดนึง พอนิ่งไปบ่เกี่ย บ่เกินวิสองวิ ตุบตับ ตุบตับ ตุบตับเลยนั่นนะ โอ้ย บ่าวมีใช้เวลาเบิดคืนกว่าสิลืมมันได้ นอน คิดนำพี่นำน้อง พี่น้องก็อยากเห็น บ่าวมีก็อยากได้ นำมาโดนขนาดนี้ เบิดเข้าเป็นศอก ไผสิบ่อยากได้โตมัน โอ้ย ขนเหลี่ยมยาบยาบแบบตาแดงจึ่งขึ่ง เฮ็ดเอ้าเผาอยู่พี่น้องผม บ่าวมีมีเวลากดอัดวิดีโอ มีเวลาเล็ง มีเวลาวื้อกับพวก เอาคิดเบิ่งส่ำนี่ล่ะ มันสิไห้ส่ำใด มันไห้ขนาดนั้นแล้ว วื้อถืกแล้ว ก็มันบ่ได้โตบาดนี้ มันสิเจ็บปวดส่ำใด เอาบ่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้องผม ไปลุยกันต่อเลย ไป ไปลุยกันต่อเลย ไปหมายทางกอไผ่พี้ละก่อน บัดเทื่อมื้อนี้มันไปเจอกอไผ่ อีเกิ่งก็จั่งซี้ บ่าวมีคิดว่ามันก็สิแคะอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าด้วยความแคะกะ เทื่อเฮาโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุยกัน แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่อ้ายเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ บ่าวมีเข้าใจอยู่ว่าอยากให้ได้ ก็สิอยากให้ได้นั่นล่ะ จั่งว่าบอกให้ต่างคนต่างบอกวิธีหา แต่ว่าบางครั้งมันก็จำกัด มันบ่แม่นสาเฮา คันสิเฮ็ดแบบนั้นอีหลีก็ต้องขอเพิ่นน่ะพี่น้อง ขอหื้อปอดหื้อใดเพิ่นลงงุ่มได้โตแน่นอนพี่น้องผม คันเฮ็ดแบบพี่น้องว่า ค่อยๆ ปืดปอดหา ก็วิธีที่สองก็เอาตีนเขี่ยไปเรื่อยๆ เอาตีนเขี่ยไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยหื้อปอดออก มันก็สิได้อยู่ เอา ลืมมันไป เอาตัวใหม่พี่น้อง อ่ะ ไปครับพี่น้องผม บ่าวมีบ่ตอกไปนำดอก คือเอาไปลองสั่นเบิ่งแล้ว มันบ่ได้ผลเนาะพี่น้องเนาะ ไปตรงๆ จั่งซี้เลยดีกว่า กอไผ่กอนี้ก็คือสิย้ายแล้วล่ะ ขนาดกัดหมุ่นเบิดก็ได้ บ่มีตัว เป็นตาเห็นโต เห็นโตเด้พี่น้อง แต่บ่เห็นคิดว่าย้ายแล้วล่ะ มันกอน้อย คนกวนมันหลาย ประเด็นของเฮามื้อนี้คือเดือนหงายเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปกัน เดือนหงายพี่น้อง ย่างสบายเลย นี่ล่ะพี่น้อง คันยิงบ่ถืก บ่าวมียิงกกหาง ป๊าด ช่วงนี้บ่าวมีมาพลาดนำๆ เลย <sighs> จักสิไปไสบาด ไปบ่ออกว่าบ่ถืก มันเป็นช่วงขาลงเนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าจั่งใด พลาดอีหลี <laughs> คือย่านบ่ได้วือ เห็นแต่กกหางก็เล็งเพียโลด เล็งเพียแล้วก็ใส่โลด เงียบหาย นี่แหละครับ ถ้าหนูบ่ถืก เฮ็ดจั่งใดมันก็เงียบ สิบ่มีร่องรอย สิบ่มีเสียงดิ้นใดๆ ทั้งสิ้นนั่นนะ ต้องทำใจละ ไป อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่ อยู่ อยู่แนวนี้อยู่ อยู่พี่น้องผม อยู่เนาะครับเนาะ โอ้ โอ้ย ในที่สุด ในที่สุดเฮาก็ได้โตพี่น้องผม